กรมสรรพากรโดยนายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากรได้จัดเสวนาร่วมกับศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ผู้แทนสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและนายสรกิจมั่นบุพชาติผู้แทนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยโดยนายพิพวัฒน์ภัทรนาวิกจัดเสวนาพิเศษในหัวข้อสิทธิประโยชน์การจดแจ้งทางภาษีอากรและการใช้งบการเงินที่ถูกต้องเพื่อแนะนำผู้ประกอบการให้จัดทำงบการเงินให้สอดคล้องกับสภาพที่แท้จริงของกิจการพร้อมรับนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปสถาบันการเงินต้องใช้บัญชีและงบการเงินที่ผู้ประกอบการแสดงต่อกรมสรรพากรเป็นหลักฐานในการทำธุรกรรมทางการเงินและการขออนุมัติสินเชื่อ และจากการที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้ผนึกกำลังกันในครั้งนี้ก็เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการให้เติบโตอย่างยั่งยืนในส่วนของกรมสรรพากรได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการมาอย่างต่อเนื่องเช่นมาตรการคืนภาษีเงินได้นิติบุคคลและภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างรวดเร็วสำหรับผู้เสียภาษีที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อเพิ่มสภาพความคล่องให้แก่ผู้ประกอบการมาตรการภาษีเพื่อการลงทุนมาตรการภาษีสำหรับการวิจัยและพัฒนาหักค่าใช้จ่ายได้สามเท่ามาตรการภาษีเพื่อส่งเสริม New Startup มาตรการภาษีส่งเสริมให้บุคคลธรรมดาประกอบธุรกิจในรูปนิติบุคคลอย่างไรก็ตามยังมีผู้ประกอบการบางรายที่ขาดความรู้ความเข้าใจในการเสียภาษีให้สอดคล้องกับสภาพที่แท้จริงของกิจการส่งผลให้เสียโอกาสทางธุรกิจและเสี่ยงต่อการถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลังนอกจากนี้กรมสรรพากรยังพร้อมรับ Thailand สี่จุดศูนย์ ด้วยการคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาผ่านระบบพร้อมเพย์ซึ่งช่วยลดขั้นตอนและระยะเวลาในกระบวนการคืนภาษีและลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการเงินสดของประเทศในภาพรวมอีกด้วยรวมถึงการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติทางภาษีอากรซึ่งคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือกกรสนับสนุนการดำเนินการของกรมสรรพากรอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการครับ
เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ได้ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้แหละครับนะครับ เพราะถ้าเขาไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจ ทำไม่ถูก มันก็ทำให้เขาอยู่นอกระบบ แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่เขาจะเห็นได้ชัดๆ ก็คือตอนกู้เงินธนาคารแหละตอนที่เขาไปกู้เงินธนาคารถ้าเขาทำไม่ถูกต้องเขาก็จะไม่สามารถที่จะ ขยายกิจการเขาได้ดีนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะใช้ดุลพินิจส่วนตัวได้ ถามว่า ลดจำนวนคดีได้ไหมนะครับในเรื่องบัญชีเดียว การที่จะทำธุรกิจขายใบกำกับภาษีปลอมนะครับ ผมว่าลำบากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าระบบ e-payment สมบูรณ์แบบเนี่ยผมว่าเขาจะมาขายใบกำกับภาษีปลอมไม่ไม่ได้อีกแล้วนะครับแล้วคนที่ใช้ก็มีความเสี่ยงเรื่องคดีอาญามากขึ้น
ถูกต้องภูมิใจให้ชาติ